จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการพอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐานและไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลานถึงปู่ยาตายายถ้าบันมาสถานี้ ตำรวจเราไม่ได้โมได้อวดแต่อย่าให้ท่านอิ่มใจคือวันสัตบอรีท่านคงถูกใจน้ำด่มสะอาดทางไปอ้องน้ำสะดวกสบายสะอาดถูกใจเชินท่านนั่งได้สบายราที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา ็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะไม่ติดไม่กัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลกกันด้วยนะโปรดนั้นคือกำลังใจตำรวจเออ ต,ตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชนตำรวจเออให้รู้ว่าเราไม่ปาดธนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม เราก็คงจะได้รับรู้รับทราบไปในเบื้องต้นเลยว่านะครับมาตรการการมาตรการการควบคุมนะครับพื้นที่สูงสุดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับมีความปลอดภัยในชีวิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของโรคนะครับไวรัสเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ2 0ง9หรือว่าโควิด1 9ก็ถูกใจประชาชนท่านงงงาจมีมารยาทและทรามตน วาจาสุภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่ผ่อนปรนกับผูกโจนใจพางอุ่นใจเธอพี่น้องประชาชนถ้าทุกๆคนมีแอตตำรวจไทยแอนบายเลอยู่โปริตจอยู่คู่เคียงกาย มีเหตุเร่งด่วนก็กดได้ดังทันใจหนึ่งเก้าหนึ่งเชียบไวพร้อมรับใช้ทันทุกทุกคนโครงการประชาชนรวมใจขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคนโครงการฝากบ้านฝากาี่น้องประชาชนตำรวจไม่อาจละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน ังคนก็ปลอดภัยตั้งใจจะมาณะอดทนขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคมไทยขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยตั้งป่าิธานลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทยหัวใจคือประชาชนตำรวจเออ ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องรวมสุขรวมทุกข์กับพี่น้องประชาชนตำรวจเอยใครรู้ว่าเราไม่ปรานาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม